ดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิ้ลสู่สู่คนสั่งสาวน้ำบ้านนาเด้อจ้าป่าลุงพ่อก็ตอนเที่ยงเที่ยงเด้อจ้าป่าลุง
เที่ยงแล้วนี่
แม่ยาก็แม่เฒ่า
น้อยละหอดเที่ยง
แม่ยาก็แม่
แม่ย่าก็ไม่เท่าโอ้ย
พอพอดาวก็แม่ยาก็ไม่มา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  มาตอกลักหัวเด้อจ้าป่าลุง
นี่ก็ไปให้นะเห็น
ตอกลัก
มาตอกตะนาง
ที่เขาห่มทั้งไหนคือห่ม
หนึ่งตะนางพี่น้องเอ้ย หนึ่งตะข่ายเล็กคือเก่า มื้อเช้าถ้าบ่ได้เฮ็ดแต่เช้าก็เลยไม่นิ่งก็จะกล้องจักได้เป็นดี
เขาหุบกันเนี่ย
ตื่นกัน
สิบเอ็ดโมงจะพาไปหลินน้ำบ่ดา
เออ
นักชาติตั้งน้ำให้ไม่เท่ากินแน่ โอ้ยบ่เห็นน้ำกูสิยอมแล้วกูก็ได้ ระวังเหยียบน้ำติ้วเด้อ
ตึงๆไปเลย
อืออ่ะเบิ่ง เอามาเลยบ่ หึ
ใช้ไก่สิแล้ว
โอ้แต่สิแล้วหากะมาสิมาเฮ็ด
ถ้ากำ
หากะมากน้ำมาจับแล้วเบิ่ง
เลิก
ผู้ต่อแล้วไปอีกดูนะผู้ เสียไปไล่เติบนะคะวะ
อือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มัดแล้วแม่ เชือก เอาเสียมบ่มาสาโคบัดนี้ใช้เสียมนะ โอ้เอาเสียมให้มันเท่าหน่อยเลยไว้นะ พี่มาถ่ายอยู่โฮมพี่น้อย
เอาผมผิด
อัพนิ่งไปทางไหนหามันนี่
ก็เอาไปทำ
มาดีบ่ เสียมใหญ่ทางหลังสินะใกล้ๆพี่ โอ้ยพวก พวกเสียมใหญ่นี่แหละ
ฮะ
พวกเสียมใหญ่นี่ก็บ่เห็น นี่เสียมใหญ่นะมาไม่เท่าในแป๊บนึง เอาเองกู เสียมมา เสียมใหญ่ซักแล้วบัดนี้ อยากเนี่ย
เดี๋ยวมาแบ่งในห้อง
ตัวบ่สบายเลย
จะสิแห้งพอปานใดวะ
โอ้ยอีกแล้ว บ่โทขุดลงน้ำ อืม
ได้
ใส่บ่
ที่ใส่ก็
รอก่อน สบายดีพี่น้อง
เปิดไฟก็หกเลยบอกนะมองนี่
เอาเด้อ
ฮะ
เอ้ย
มองนี่แน่เลย
ได้บ่ ฮะ
ไอ้นี่มองเปิดไฟนะแน่
อีกแล้วนึง
ได้แล้ว
มองเปิดอะไรนะมองไปว่า มอง มองเปิดต่ำเนาะในนี่แหละ นี่กดอ่ะ เด็ด เฮ็ดยัง ก็เห็ด หลอกนะกดในนี่แหละ หลอกนะกดในนี้ ในนี้หลอกหลอกอันนี้นะ กดในนี้หรอมันบอกคือว่าไปละ
ดูหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ด
พอ
ซอยไปเท้าได้คนหนึ่งไว้
มาดึงสิดึง เออ
นิ้ว
ดึงไปเสร็จแล้วเออ
เออ แห้ง
เออ
เฮ็ด ใส่แห้ง
เดี๋ยวดึงจะดึง กูจะให้เอาเชือกผมไปดึง
ก็
คิดก่อน เอาบเชือกไปดึงไป ดึงขาเพื่อ พอแล้วก็ดึงกับไอ้เนยน้องเนยคนหนึ่ง สองคนดึง
สามคน
คนหนึ่งนิ้วสองคนดึงบ่
อืม ไปปาเชือกในคอกเด้อ เชือกไปทาไว้ในคอก อย่าไปเปิดมันจะไปใกล้ มันได้เชือกมันได้ไปทาพาดไว้นะฮะ แค่มันก็ลงกูไปไฟทางใด
ก็เลยลืมเอานะ
ฮะ ดึงอันนี้ขึ้น เปิดแล้วนะน้ำก็ได้ มึงเคี้ยวยังขึ้นนะนะ
เด็กง่วงเด้
เห็นว่ากองอยู่นั่นนะจ้าเห็นบ่เป็นใหญ่ๆขาวๆน่ะ เออ เอาจองเอามาเอามาบนนั้นแล้วว่าสิ
เฮาก็อิงกกเสาคักแท้เนี่ย
ห่อนแดดแล้ว ดูห่อนมาแล้ว
ตักเลยอยู่บ่
เอาไว้เอาไว้
เปิดเลย สองคนดึงเด้อ
เฮ็ดน้ำหนักนะจ๊ะ
ไปแล้ว
เฮ็ดน้ำหนัก
ห้อยห้อยเชือก
เอา
เออ เอานะจ้า
เรื่องมาแล้วก็จองใส่เช้าไว้โลดก็ได้
สองสองส่วนไปดึงไป มันจะบ่ยากกัน เออ เออ
ดึงไปอีก
ดึงนะถ้าดึงไว้ดึงแห้งตึง
บ่ดึงขาพี่ก็ได้มา
เออ
ดึงดึงน้ำ จะดึงแห้งแล้วคนพากล่องล้ม
บ่เพิ่มดึงแต่ยาอย่างครับของลูกก่อน
จะดึงตี
อย่าทิ้งเด้อ พอสิตกเลย
อ่ะ
ป้า ป้าเขาแก่ออก โอ้ยสิเสเดี๋ยวเอาออกซะก่อน ไม่เท่าก็เจ้าขึ้น
โอ้ย
สิย้ายไปพุ่นบ่นี่
ไฟโซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์
บ่แม่นไผ
พุ่นเขาบอกไฟโซลาร์เซลล์
ผู้ ก็จะเซลล์ไป
แผนโซลาร์เซลล์นี่นะพุ่นไฟโซลาร์เซลล์
มาเอาขึ้นบ่เอาตัวนี้มาขึ้นไปเลย กลางไปอีกก่อน มันไก่กันเถอะ จับไปเลย
ยับไปแล้วไปเลยทีไปอยู่อ้วนมาพี่ออกแล้วจังอ้วนมา
ตั้งวันนี้บ่
อืม
พอเนาะ
เอาละ
จับกันก่อน เมื่อคนที่ดินกับเขาก็นำ
เขาเป็น
เอาผูกได้ไหม ผูกเชือกใส่ตี
เอา
ผูกผูกกระลงแล้วบัดนี้
ผู้ถ่ายจะบอกอะไรแล้ว
บอกยังน่ะจะบอกว่าจ้ะ
อ้าวผู้ถ่าย
ก็ถ่ายไปนั่นนี่แหละ ได้เจ็ดนาที
จักนาทีละ
เจ็ด
ไอ้ไส
เชือกได้
สิบเจ็ดสี่สิบแปดสิบเก้าเศร้า
ไปแล้ว
อ่ะจับมือ
สิบเอ็ด
ลงมาตามกันแล้ว
สิได้อีกติ อันนี้ไม่ชู
มาฮะซะซอยไม่สับ ดึงไว้เออดึงไว้ ใครกว่ารักไงต้องมันเบาเออมันบ่นัก จุบเอา
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่ม พอตี
จุบเอาจุบเอาลูก ลูกบันหนึ่งแห้งจึกเออ
ได้ไหม
อืม ว้าย
แผนโซลาร์เซลล์
มันบ่จะแห้งบ่ มันแห้งคือเก่าว่าบ่ได้ล้างพุ่น
แห้งคือเก่ามัน จุดคือเก่า นับสงกรานต์มาคิดเรียนน้องแหละวะ
พอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสิโคมเลย
ยามนี้ก็ยังสิได้หลีน้ำน้อง
ไม่เราอาบเย็นจ่วยๆเขาบ่อาบเพิ่มก็ขึ้นเลยเนาะเพราะมันเย็นอาบน้ำเนื้อแล้วมันถึงเย็น
เอาน้องใด
ถึงลงใหม่น้อง
สมมติต้นตะตะอยู่แล้ว
จะอาบตัวใดพะดา
หนึ่งยา
จะสิอาบตัวใดน้องใด
กับน้องไหน
พี่น้องนี่ น้องหมูปีกระอะแล้วพี่ ขอบใจไหม
อ่ะ ไปยืนสูงเลยเออ
ว่า
อย่าซอยไม่ทันแล้วจ้ะ
เอา ไปนะป้า
มึงจะดึงออกดึงมาเชิงมาสาวคนละข้างเออมา
เฮ็ด ปึ๊บ อึบอึบ
แล้วบัดนึง
อึบอึบ อึบอึบ
พอดาวเป็นคนอยู่แดด
คนขาวคือพอดาวนะอยู่แดดขาวคือเก่า
คนดำต้องอยู่กลาง เอาเหรอ
ได้เก้านาที ใช่
แม่น้ำบอกว่าได้สะ
เจ้าหน้าที่
บจัก ลืมเราบริวาหยังเราว่าไปถ่ายคลิปสิฮะ
หยุด
หยุดก่อนเอาไปไปเล่นน้ำ ฮอดแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ก่อเดียวเฮามาสวยโพดมันฮ้อน แดดจ้าเลย น้ำก็ยังเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อาจับ
ถ้าก็อยากอาบคือกันนะ
อาบน้ำพี่น้อง
ยืนด้วยดาว
ฮะ
ยืนด้วย
กินบ่ได้ เย็นเย็นเย็น
เฮาได้ใส่ยืนตากแดดด้วย
แดดเดี๋ยวแล้วเลย เย็นเย็นเย็น
ลงมาเด้อ
เย็นอะไรพี่น้อง เย็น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 
หลอกอยู่พระรามบังจ้าล่ะ
แค่นี้ ตัวหัวมันโตแล้ว น้ำไหลมาจากภูเขา น้ำไหลมาจากภูเขา
เขาสิเปียกโทรศัพท์ไปเร็ว ก็ได้อยากเล่นเด้ น่าพอได้น่า
อดเอาอดเอาคุณได้ถ่ายคลิปให้ก็อดเอา
หืม
เย็นเด้อเย็นเด้ เนยเย็นเด้อ
อ่า
เย็นเด้อเอ้ย เย็นเด้ ปลาลุงเอ้ยเย็นเด้ปลาลุง อ๋อได้หอดกุ้ง ได้หอดกุ้ง เย็น อาบน้ำมันก็เด้อปลาลุงฮ้อน ฮ้อนแล้วมาอาบน้ำเย็นเย็น
เอาเอาเนี่ยตากแดดเด้อ
เนยเอ้ยอาบน้ำบ่เนย เนยอาบน้ำบ่เนย
อาบตี้เขาเห็นก็ฮอดเลย
เอ้ยบ่อาบก็ขึ้นเลยนะซ่าไป นะซ่า ไปขึ้นไป ไปแล้วไป ไปมา ขึ้นขึ้นขึ้นพอแล้ว พอแค่นี้แล้ว
โอ้ย
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยพักผ่อนมันฮ้อนแดด เลยพักผ่อน ฮ้อนแดดแห้ง ขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันก็ปล่อยไหลลงนี่แหละ ยามสงกรานต์เดือนหาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยสิมาเล่นอยู่นี่แหละ สิมากางผา ผาตั้งกางอันนั้น บ่อนพักผ่อนนั่งซิวๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มีมีเบียร์ก็จิบเบียร์ไปนำลานเล่นน้ำเฮาบ่ต้องไปเล่นไกล น้องเฮาเองพี่น้องเอ้ย ซิวๆอยู่นี่ฟังเพลงซิวๆ บูธเบียร์ส่วนโตของเฮาบ่ต้องไปทางใด นี่แหละ รอรับส้มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะจัดให้ดู อ่ะขึ้นมาขึ้นมาพอแล้ว พอพอ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย